สวัสดีชมรมคนรัก eSport ทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราแวดวง eSport ก็มีเกมสุดน่ารักแต่ตีกันยับมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกัน ทุกเกมบนโลกใบนี้นะครับผมต่างมีแนวทางเป็นของตัวเอง และในแต่ละยุคสมัยก็มีแนวเกมที่น่าสนใจในสมัยนั้นๆ รวมถึงในปัจจุบันนี้ครับแนวเกมที่น่าสนใจอีกหนึ่งแนวนั่นก็คือเกมแนว MOBA และถ้าเกิดว่านำเกมแนวนี้นะครับมาผสมกับความน่ารักและเกมสุดฮิตอย่าง pokemon ก็จะได้การตะลุมบอลสุดมันของเหล่า pokemon ที่แตกต่างจากเกมในซีรีส์หลัก และแน่นอนครับว่าเรากำลังพูดถึง pokemon Unite ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีครับ มีเกมหลายแนวนะครับผมที่อยู่ในวงการ e-sport ในบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นเกมแนว FPS เกมแนวเก็บเลเวล หรือแม้กระทั่งเกมเต้น และอีกหนึ่งแนวครับที่ต้องเรียกได้ว่าอยู่ในกระแสนิยมมาตลอด นั่นก็คือเกมแนว MOBA ซึ่งถ้าเกิดจะให้พูดถึงกระแสแนวเกม MOBA ที่อยู่ในจุดสูงสุดของ e-sport ไทยในช่วงแรกๆนะครับต้องยอมรับว่าเป็นเกม Hero of New Earth ซึ่งเป็นเกมที่จุดกระแสการแข่งขันในบ้านเราอย่างมาก ซึ่งเรียกได้ว่าช่วงนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครไปร้านเกมนะครับผมก็จะเห็นเกมฮอนและก็เสียงเจี๊ยวจ้าวของเหล่านักแข่ง e-sport ทุกท่าน ดังขึ้นท่วมร้านอย่างแน่นอน และเกม MOBA ก็ค่อยๆมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับจนปัจจุบันนี้นะครับมีการพัฒนาให้ลงมาอยู่ในแพลตฟอร์มของมือถือ ที่ทำให้เรานั้นสะดวกในการเล่นมากยิ่งขึ้น และถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึง MOBA ที่อยู่ในแพลตฟอร์มของมือถือสุดฮิตนั้น เราก็คงต้องพูดถึง ROV จากทีมผู้สร้างที่มีชื่อว่า Teamy Studio และเกิดว่าเรานะครับย้อนกลับไปตั้งแต่วันเปิดตัวต้องเรียกได้ว่าต้องย้อนกลับไปปี 2559 เลยทีเดียว แต่ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมานานแค่ไหนครับ เกม ROV ก็ยังคงเป็นเกม MOBA ในมือถือที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งในประเทศไทย จนถึงปัจจุบัน มาถึงอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับผมกับเกม pokemon pokemon นะครับมีชื่อเต็มว่า Pocket Monster นะครับซึ่งได้ออกขายครั้งแรกในเครื่องเกมบอยแล้วก็มีการพัฒนาตามแพลตฟอร์มต่างๆ มาเรื่อยๆ โดยเนื้อหาหลักของเกมเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยเป็น pokemon เทรนเนอร์ที่คอยออกคำสั่งให้เหล่า pokemon ทำการต่อสู้กับ pokemon ตัวอื่นรวมถึง pokemon เทรนเนอร์คนอื่นในเกมด้วย ซึ่งเกิดว่าเราชนะนะครับจะทำให้ตัว pokemon ของเรานั้นพัฒนาการมากยิ่งขึ้น และถ้าเกิดว่าเราถูกใจ pokemon ที่เราทำการต่อสู้เนี่ยเราก็สามารถใช้โปเกบอลในการจับ pokemon พวกนั้นมาเป็นพวกได้ ซึ่งเรียกได้ว่าเกมนี้นะครับมีอะไรหลายอย่างให้เราทำอย่างมากเลยนะครับ รวมถึงในแต่ละภาคนั้นก็มีเนื้อหาน่าติดตาม และก็มีการพัฒนากราฟิกตามยุคสมัย ให้สวยมากยิ่งขึ้นตามลำดับของเครื่องเกมนั่นเอง จนเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะครับที่มีความดังและประสบความสำเร็จระดับโลกเลยทีเดียว ไหนจะมีสื่อต่างๆนะครับที่ทำให้ตัวของ pokemon เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนแอนิเมชันเกมการ์ด ของสะสม ตุ๊กตาและอื่นๆอีกมากมาย จึงทำให้ pokemon กลายเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนทั่วโลกรู้จัก และอยากเป็น pokemon เทรนเนอร์กันอย่างทั่วหน้านั่นเองครับ และในวันที่ 24 มิถุนายนของปี 2020 นะครับ ทาง pokemon ได้ทำการอัปโหลดวิดีโอที่ชื่อว่า Team Up to Battle in Pokemon Unite ซึ่งเรียกเสียงเฮฮาให้กับเหล่าเทรนเนอร์เป็นอย่างมาก ซึ่งในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับผมเป็นคลิปการเปิดตัวเกม Pokemon Unite ซึ่งทำให้เราได้เห็นระบบการเล่นต่างๆ แล้วก็ทำให้เราได้แปลกใจครับ เพราะเกม pokemon ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยเป็นเกมแนวจับ pokemon แล้วนำไปต่อสู้ แต่ครั้งนี้ครับกลับกลายเป็นว่าเป็นเกมแนว MOBA ซะอย่างนั้น จึงทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้คนนั้นแห่กันกด dislike และไม่ชอบเกมนี้เอาซะเลย แต่ว่าในช่วงมีนาคมที่ผ่านมานะครับผมตัว Pokemon Unite เองก็ได้ทำการเปิด test ให้เหล่าผู้เล่นลองมาสัมผัสความสนุกจากเกมนี้กัน ซึ่งผลตอบรับนะครับผมก็ออกมาในทิศทางที่ดี พูดมาขนาดนี้แล้วนะครับผมหลายคนก็คงจะเริ่มสนใจในตัวของเกม Pokemon Unite กันแล้วใช่ไหมครับ งั้นพวกเราแวดวง eSport นะครับก็ขออนุญาตอธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันว่าเกม Pokemon Unite นั้นเป็นเกมแนวอะไรนะครับ เกม Pokemon Unite นะครับผมเป็นเกมแนว MOBA แบบ 5 ต่อ 5 โดยเกมเกมนี้นะครับเกิดจากการร่วมมือกันของ Nintendo Pokemon Company และ Tencent TiMi Studio ซึ่งคุ้นๆใช่ไหมล่ะครับ แน่นอนครับผมว่าค่ายนี้นะครับเป็นผู้ให้กำเนิดเกมดังอย่าง Arena of Valor หรือ ROV นั่นเอง และที่สำคัญที่สุดนะครับ เกมนี้เป็นเกมฟรี โดยมีแพลตฟอร์มที่กำหนดไว้นะครับ นั่นก็คือ Switch Android และ iOS ครับ โดยเรื่องของเกม Pokemon Unite นะครับผมจะเกิดที่เกาะ Aeos โดยเป็นเกาะในตำนานที่กล่าวขานว่ายังไม่มีใครนะครับพบเจอในมหาสมุทร โดยในหมู่เกาะนั้นนะครับได้มีการจัดทัวร์นาเมนต์ Unite Battle โดยองค์กร Unite Battle Committee หรือว่า UBC โดยจะทำการจัดตั้งทีม pokemon ทั้งหมด 5 ตัวและนำมาแข่งขันกันเอง โดยที่ทีมไหนนะครับสามารถทำคะแนนได้สูงสุดก่อนที่จะหมดเวลาก็ถือว่าเป็นผู้ชนะไปนะครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้นะครับจะเป็นระบบการเล่นแบบ MOBA ก็จริง แต่ก็มีความแตกต่างจาก MOBA ตลาดทั่วไป ซึ่งความเจ๋งของเกมนี้นะครับผมก็คือตัว pokemon นั้นสามารถ evolve ตัวเองภายในเกมได้เลยทีเดียว ซึ่งจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด 5 ตำแหน่งด้วยกันนั่นก็คือ Strike Support Standard Defense และ Speed โดย pokemon นะครับผมแต่ละตัวนั้นจะมี 3 ระดับนั่นก็คือ Beginner Medium และ Advanced หรือว่า Master นั่นเองครับ โดยอย่างที่บอกนะครับผมว่าตัวของ pokemon เองนะครับสามารถวิวัฒนาการได้ที่เลเวล5เลเวล7ซึ่งบริเวณกลางแผนที่นะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาชนะ pokemon ระดับตำนานได้เนี่ยจะทำให้ทีมเนี่ยได้รับแต้มมากขึ้นเลยทีเดียวครับ หลักๆแล้วนะครับเกม Pokemon Unite นะครับผมนอกจากการต่อสู้แล้วเนี่ยเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เน้นการทำ Objective ต่างๆ เพื่อทำให้ทีมเนี่ยได้รับคะแนน และสุดท้ายทีมก็จะชนะไปที่สุด ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายและเข้าถึงง่ายมากๆนะครับซึ่งในจุดนี้นะครับจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายคนนั้นติดพันกับเกมนี้นั่นเองครับโดยในเร็วๆนี้นะครับตัวเกม Pokemon Unite ก็เตรียมตัวที่จะเปิดให้ทดสอบอีกรอบแล้วนะครับแต่ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะมีข่าวออกมาเมื่อไหร่ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบเกี่ยวกับข่าวของเกม Pokemon Unite ก็สามารถติดตามได้ที่เพจแวดวง eSport ได้เลยนะครับ
เอาละครับตอนนี้ก็
5 分でわかるpokemon unite へようこそ。
ล่าสุดครับวันที่ 17 มิถุนายนทางผู้พัฒนาครับได้ปล่อยคลิปวิดีโออธิบายการเล่นทั้งหมดครับถ้าดูนี้ก็คือบรรยายดีมากครับ
この動画ではポケモンユナイトの基本的なルールや面白さを分かりやすく紹介していきます。まずこのポケモンユナイト、
รู้เลยครับว่าเกมนี้มีอะไรบ้าง
一体どのようなゲームなんでしょうか。
ก็ไปดูกันดีกว่าครับ
pokemon unite は5人1 組のチーム同士でスコアを競い合う
เขาบอกว่านี่ก็คือเกม MOBA ครับที่เล่นกัน 5ต่อ 5คนนั่นเองฮะ
pokemon 初のチーム戦略バトルゲームです。
เหมือน MOBA ทั่วไปนะมีการ
なるほど、5人集まらないとプレイできないゲームなんでしょうか。
เป้าหมายคือการทำลาย ป้อมปราการด่านสุดท้ายของฝั่งตรงข้ามครับเป็นเกมที่เล่นกัน 5 ต่อ
いえ、オンラインで仲間や対戦相手を探せます。
5 คนครับแต่ละตัวละครก็จะมีหน้าที่หรือแต่ละ
だから1人でも2人でも、もちろん5人でもチームバトルを楽しめますよ。お、
role แตกต่างกันออกไปนะฮะ เราจะเห็นได้จากสีนะ
そろそろ試合が始まるようです。一体どんな試合になるんでしょうか。
สายของตัวละคร เนี่ยครับแตกต่างกันออกไปให้เราได้เลือกตัวที่เราถนัดครับ
楽しみですね。この中から自分が使うpokemon を選ぶんですね。そうです。
ตัวละครก็จะประกอบไปด้วยสาย Attacker ครับหรือว่าตัวที่ทำ damage ได้
個性豊かなpokemon たちの中からこの試合を一緒に戦うパートナーを選びましょう。ユナイトバトルに反対仕様はないのですが、
รุนแรงนะสาย All Rounder เนี่ยทดแทนได้สายอื่นได้เพราะว่าถนัดหลายอย่างฮะ
ポケモンによって得意なことが違うので、自分に合ったpokemon を見つけるのが大切ですね。
สาย Defender หรือ Tanker นั่นเองครับสายต่อมา
おっと、このトレーナーはピカチュウを選んだようですよ。
สาย Support ตัวนี้สายสนับสนุนเพื่อนนะ
ピカチュウは遠くから電撃で攻撃するのが得意なpokemon です。
ปิกาจูนี่สาย Attacker นะครับ
接近戦が得意な pokemon とうまく連携できるかどうかがこの試合の鍵になるでしょう。
ทำ damage ได้รุนแรงครับ แล้วก็จะมีสายที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือสาย Speedster นะครับ
さあ、両チームのpokemon が出揃いました。ピカチュウチームのメンバーは
เป็นน่าจะเป็นสายแบบรวดเร็วนะ late game นะฮะ
ピカチュウ、ルカリオ、バリラード、ファイアロー、カビゴン。
เนี่ยครับแต่ละทีมก็จะ
対する月光ガチームのメンバーは
แหมโหลดเข้าเกมหน้าจอคลาสสิก
ワタシラガ、
ตรงนั้นเราจะเห็น potion นะครับ
グアパレス、
เป็นเหมือน Summoner Skill นะฮะ
リザードン、月光ガ、
กดแล้วน่าจะเพิ่มเลือดนะ
不思議花となりました。
น่าจะมีให้เลือกมากมายนะ
決戦の地レモータスタジアム、
ในภายหลังครับ
5匹の pokemon たちが集まり、いよいよポケモンユナイトの試合、
เริ่มแล้วครับก็จะมี creep เดินแล้วก็ฟาร์ม
ユナイトバトル開始です。
creep นะ การเล่นก็คือ 10 นาทีนะฮะ
さて、ここがスタート地点のようですが、
ใครคะแนนเยอะกว่ากัน
pokemon たちはそれぞれ分かれて進んでいきますね。はい、
ถือว่าเป็นผู้ชนะนะครับ เลนจะเป็นแบบ 2 เลนชนกันครับ
この2 本のルート上にはお互いのゴールエリアが配置されています。
ประกอบไปด้วยป้อมปราการไม่ได้ป้อมนี่ไม่ยิงนะ
相手ゴールに得点を決めて10分の間により多くスコアを獲得したチームの勝利になります。
ป้อมมันเป็นเหมือนอยู่นิ่งๆให้เราแบบ ไปยึดนะเนี่ยครับ ไปทำลายนะครับป้อมฝั่งตรงข้าม
たくさんゴールするとゴールエリアが壊れ、奥のゴールに飛べなければなりません。
แล้วทำยังไงครับให้ได้โปเกบอลเพื่อเอาไปโจมตีฝั่งตรงข้าม
ゴールにはそのチームのpokemon を回復させる機能がありますので、
ก็คือเนี่ยครับ ยาโดรันตัวนี้ครับ
相手ゴール付近での戦闘には注意が必要です。
ฆ่าฝั่งตรงข้ามได้ก็จะได้ลูกบอลเพิ่มนะ
どのpokemon もレベル1のようですね。ユナイトバトルに参加するpokemon はレベル1になって試合が始まります。
เนี่ยครับตัวละครบางตัวก็ ต้องเพิ่มพลังพัฒนาร่างครับ
試合中に現れる野生の pokemon を倒すとレベルアッ プさせることができます。レベルが上がると新しい技を覚えたり
จากการอัพเลเวลนะ อย่างเฟียโร่นะครับ เจ้าเหยี่ยวเนี่ยฮะตอนแรกมันจะเป็นร่างแรกกันนะ
進化したりすることもあります。
เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆสาย Speedster ครับ
さらに経験値だけでなくエオスエナジーが獲得できます。
คือเก่งช่วงท้ายอ่ะ มีหลายร่างอ่ะบางตัว
このエオスエナジーは相手のゴールに入れることでチームのスコアになります。さあ、ピカチュウがゴールを狙っていますよ。
นี่ครับปิกาจูจะยึดอ่ะ ไม่ได้ครับ
おっと、相手の不思議そうにゴールを阻まれてしまいました。
การขัดขวางฝั่งตรงข้ามคือการเข้ามาโจมตีนั่นเองฮะ การรบกวนฝั่งตรงข้ามนะ
ゴールするには時間が必要なので、相手のpokemon に邪魔されないように注意しないといけません。
ไม่ให้ยึดป้อมได้สำเร็จแต่ว่านี่ครับ เข้ามาช่วยไว้ได้ครับเฟียโร่ แล้วก็ช่วยกันยึด เนี่ยครับ replay ให้ดูอีกรอบหนึ่ง combo คอมจอยกันเลยทีเดียวฮะ
中央エリアにいたオーロラのエールが効きましたね。ナイスゴールです。
อันนี้ก็มาดู combo อีกช็อตหนึ่งฮะ
一方下ルートでは
โอ้โหเจ้าปูเสฉวนแล้วก็เก๊กโคงาครับ
岩石封じで退路を塞ぐ。
มาครบสูตรเลยนะ สายโจมตีสาย support แล้วก็ สายแท้งนะเปิดให้โอ้โหน่าจะเป็น
カビゴンとガリアーノはゴールに逃げ込んで応戦しようとしていたんですが、
อะไรที่ แฟนๆ MOBA น่าจะชื่นชอบกันแล้วครับเกมนี้
ユアパレスの岩石封じはそれを防ぎましたね。そこに月光河のユナイト技がうまく決まりました。ユナイト技は高レベルになると覚える大技で非常に強力なんです。
มีเสน่ห์เหมือนกันนะ เพราะว่า ฝึกฝนไว้ครับการ combo ในรูปแบบต่างๆครับจะทำให้สามารถเล่นงานคู่ต่อสู้ได้จังหนับกว่า
このゲーム展開ですとどちらが優勢なんでしょうか。
そうですね。
เดิมไปอีกฮะ
ゴールも壊されてしまいましたし、ピカチュウチームが不利なように見えますね。ただ、まだ勝敗はわかりません。
โอ้แล้วก็ครับ
わからないというのは？
試合開始から8 分経過するとラストスパートに突入します。
สิ่งที่เราต้องรู้ครับ พอนะ เวลาผ่านไป8 นาทีแล้วครับ
ラストスパートではなんとゴールしたスコアが2倍になります。
การยัดบอลลงห่วงเราหรือการทำลายฐานเนี่ยจะคูณ2
なるほど。それではまだ勝負はわかりませんね。
そうなんです。
นะคะแนนเพื่อให้เกมมันชี้ขาดได้รู้ผลนั่นเองฮะ
さらにスタジアム中央のレジェンドポットにサンダーが現れます。
サンダーですか。強そうですね。
โอ้แล้วก็นี่ครับ
はい。他の野生のpokemon に比べて強いので、チームで協力して戦う必要がありますが、
ล้มบอสครับ โอ้เป็น บอสที่แข็งแกร่งทีเดียวครับทันเดอร์
その分倒せた時のリターンは非常に大きいです。
มีพลังโจมตีที่ เป็นกลุ่มนะฮะ
チーム全員にエオスエナジーが付与されるので、大量得点が狙えますよ。
แต่ว่าฮะ คนที่ล้มบอสได้ก็จะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าเช่นกันนะไม่ว่าจะเป็น
いよいよラストスパート。劣勢なピカチュウチームがサンダーと戦い始めました。
buff ต่างๆหรือการเพิ่มลูกบอลเนี่ยครับ
月光がチームも集まってきましたが、
บังคับไฟให้เข้ามาต้อง ขัดขวางการล้มบอสแล้วก็เนี่ย
おっと、ここでカビゴンのヘビーボンバー、ピカチュウの10 万ボルトからのルカリオのユナイト技だ。
กินไปครับทั้งทีม สวยงามตามท้องเรื่องฮะ
月光がチームのpokemon たちを一気に倒していきます。
ดู replay กันใหม่ครับ คาบิกอนแกจ้องอยู่แล้วไง
サンダーを横取りしに来た月光チーム、
แกเปิดให้เพื่อนครับ
一斉に攻撃してうまく撃退しましたね。
ลูคาริโอก็ซัดหมัดเข้าไปครับปิกาจูนี่ตัวเสริมนะ
これは試合を一気にひっくり返すビッグプレーですよ。
นี่ครับปิกาจู
さあピカチュウチームがサンダーを倒しました。
โอ้โหพยายาม
一斉に網のゴールに向かっていきます。
จะไปทำลาย ป้อมปราการด้านในสุดของฝั่งตรงข้ามนะเพราะว่าล้มบอสไปได้แล้ว
試合時間は残すところ20 秒を切りました。
นี่ครับมาพร้อมบอลจำนวนมากครับหายไปแล้ว
熱い戦いの結末までまさにラストスパートです。
พอหายไปนี่
サンダーを倒したボーナス効果で一瞬でゴールを決められるようになっています。一気に形勢が逆転しましたね。
มันจะทำให้เราสามารถใส่คะแนนเข้าไปตรง กลางเลนของฝั่งตรงข้ามได้นะเนี่ยครับ
ピカチュウチーム怒涛の連続ゴール。
แล้วก็จบเกมครับเนี่ยรูปแบบการเล่นของเกมก็
3、2、1、試合終了です。
เข้าใจไม่ยากนะครับถ้าดูแล้วก็
勝ったのはどちらのチームなんでしょうか。
เล่นง่ายแต่ว่าน่าจะท้าทายฝีมือพอสมควรนะ
ピカチュウチームが367点、
เนี่ยครับ
月光河チームが192 点で
เฟสการนับคะแนน สุดท้ายก็จะมีบอกเลยครับ
ピカチュウチームの勝利です。いやー、このゲーム振り返っていかがでしたか。
มีกราฟให้ดูนะว่าใครเล่นดีใครเล่นยังไงฮะ
序盤こそピカチュウチームが不利な展開で試合が進んでいましたが、
โอ้โหมันเป็น action ที่แฟน
残り2 分になってからサンダーをめぐるバトルに勝ったのが大きかったですね。
pokemon ใฝ่หาเลยนะแฟน MOBA ที่เป็นสาวก pokemon น่าจะชอบนะฮะ
素晴らしい試合でした。
ใกล้จะมาแล้วนะครับ
本当に見事な逆転劇でしたね。
ของสวิตนี่มาในเดือน กรกฎาคมนี้ครับส่วนของ
ポケモンユナイト
มือถือนี่ก็นู่นเลยครับ
2021 年夏配信予定。
กันยายนเลยครับ
ยังไงเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแวดวง eSport ในการทำคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับและเกิดเพื่อนๆนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารของวงการ eSport นะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพจแวดวง eSport ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แวดวง eSport ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ